ตัวเดินอันตรายพี่น้องนะครับ คอยขึ้น ขึ้นยากหน่อยนึงพี่น้องนะครับ เพราะตัวเดินมันเร็วโพดพี่น้อง ต้องใส่ฝีมือครับ พอแล้วพอแล้ว เสียวแทนพี่น้องเลย ไม่เหมือนรถเล็กครับ รถเล็กง่ายกว่า แท็กมันไม่ดีดิ ได้แล้ว สมาธิพี่น้อง สมาธิ สมาธิครับ สมาธิ สมาธิสุดเลยพี่น้องเอ้ย ถือว่าฝีมือสุดพี่น้องนะครับ รถบ่เต็มร้อยนะ พ่อ พ่อ ไปฝั่งนี้เยอะ มาอีกนิดนึงพ่อ เดินหน้าไปโน่นนิดเดียว พ่อ ได้แล้ว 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 พ่อ ได้แล้วพ่อ ได้แล้ว ต่ำลงครับพ่อ ต่ำลงอีก ต่ำลงอีกงานเมื่อกี้พ่อ เอาเข้าไปเนี่ยเข้าเลย เข้าไป เข้าไป เข้าไปพ่อเข้าไปเข้าไปเข้าไปอีกเข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไป เข้าไปอีก อ๋อเวียง เวียงเวียงมาหน่อยว่าเวียงมาหน่อยมันติดเวียงเวียงมาเนี่ย เวียงมานิดนึง เลี้ยวมานี่หน่อยว่า ไม่ลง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  พ่อลง ลงอีกนี่ลงอีกลงอีก ผลักมานี่นิดนึง เลี้ยวอีกนิดเดียว พ่อ ค่อยๆเอาเข้ามาเนี่ย ซุบเข้า ต่ำๆเอาเข้าเลยครับ พ่อได้แล้วอ่ะ
งานนี่เดียวจะหา
โอเคครับพี่น้อง
ผม
เรียบร้อยแล้วครับผมปลอดภัยครับผม จะได้ ออกแล้วเดี๋ยวฝั่งนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดหน้างานนะครับ ฮอดหน้างานแล้วพี่น้อง นะครับโครงการหลวง เดี๋ยวเอาไม้ออกนะครับ เอาไม้ออกให้พ่อเฒ่ากัน โครงการหลวงครับพี่น้องมาเหมาครับเมือนหา งาไผ่ หรือต่อไผ่ออกครับพี่น้องนะครับ เสร็จจากงานกุศลแล้วย้ายรถมาต่อ เดี๋ยวพ่อ ไม้ เอา ได้เวลาเอาลงแล้วพี่น้องนะครับถึงหน้างานครับโครงการหลวงพี่น้องนะครับใหญ่ลงมาจากเขาบวกจันทร์ เมื่อกี้ตัดงาไผ่นะครับขึ้นรถหกล้อหลังหกล้อครับพี่น้อง ตัดงาไผ่ออก ทีนี้มาดูการลงครับของเจ้า CAT 307C พี่น้องนะครับ โดยการลงของปอตาครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันเอาพี่น้องเลย นะครับเดี๋ยวผมเป็นคนหน้าที่ครับลงล้อออกครับพี่น้อง ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย ใจเย็นใจเย็น โอ้เสียวเด็ดเสียวพี่น้อง พื้นหมดเสมอพี่น้องโอ้ เด็ดเสียวเลยลงแบบเว้นหุงไง โอ้ เอาออกเลยไง น้อง สุดจัดพี่น้องเลย โอ้ ครับงานฝีมือตัวเดินบ่ค่อยดี เดี๋ยวผมไปเดินนาก่อนอะ โอ้บ่ได้พี่น้อง โอ้หมุนลงเองเลย โอ้ยเฮ้ย เสียวเสียว โอ้เสียวพี่น้องเลย เสียวสุด ใช่นั่นนะครับแท็กมันดีจะลงแบบปกติคือหมูได้อยู่ครับพี่น้องนะครับ โอ้ แสบทั้งขั้นพี่น้องเลย เบิ่งก็สิลงง่ายๆเมื่อกี้เนี่ยกลายเป็นยากอีกแล้ว เอาครับไอ้ปตาเอาลงมาพี่น้อง เป็นปัญหาแล้วบาดเนี่ย นั่นแล้ว ว้า ออกมาเลย ออกมาเลย ก่อนพี่น้อง ได้แล้วบาดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้าเม็คโคสะเมิงเอารถออกก่อนนะพี่น้องนะครับ แป๊บนึงครับ โอ้ย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ โอ้ย อันตรายพี่น้องเอ้ยนะครับ แท็กพอดี เอา สำหรับคลิปนี้จบลงส่ำนี้พี่น้อง เรียบร้อยครับ เอารถลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ต้าเม็คโคสะเมิงกับพ่อเฒ่าครับพี่น้องนะครับ เรียบร้อยแล้ว โอเคครับผม ปลอดภัยแล้ว สวัสดีครับ